อ่าบางคันนะครับ บางคันก็คิดว่าเป็นโช้คนะครับ วิ่งไป ปุ๊ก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 นะแต่ถ้าก๊อกก๊อก ก็ลองส่วนมากก็จะเป็น rack ก่อนนะครับ ลองโยกโยกล้อนะครับซ้ายขวา ขึ้นไม่แรงโยก โยกล้อหันซ้ายหันขวาส่วนมากก็จะเป็น rack นะครับก๊อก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 แล้วก็ ถ้า rack แน่นนะครับ rack แน่นก็บางคนเปลี่ยนโช้คอะไรไปก็ไม่หายนะ ก็ส่วนมากลูกหมากล่างหลวมบางทีงัดก็ไม่หลวมนะครับ เพราะบางรุ่นมันลูกยางกันโคลงมันบีบนะรุ่นนี้มันลูกยางโคลงอยู่ตรงปีกนกใต้เพลาเลยนะ ถอดเข้าถอดออกยากนะก็ต้องถอดโช้คนะครับถอดโช้คก็เบี่ยงแล้วนะครับ แล้วบางที บางรุ่นก็ ดีนะครับที่ถอดโช้คแล้วก็เบี่ยงได้ถ้า เบี่ยงไม่ได้ก็ยิงต้องยิงหัวเพลาออกบางทีหัวเพลาก็ไม่แน่นไม่ออกครับหลายปียิงแน่นมาจัดครับ ยิงแน่นเกินก็ไม่ออกก็เซ็งอีกนะครับ ก็อาจจะให้ลงกลึงเป่าร้อนแล้วก็ค่อยๆคลาย ค่อยๆยิงนะครับอันนี้ก็ ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลูกหมากล่าง อ่าข้างซ้ายก็ไม่ค่อยตกหลุมแล้วก็ข้างขวาตกหลุม ก็ไอ้รุ่นนี้งัดล้องัดอะไรมันไม่ไปครับไม่หลวมนะครับเพราะว่ามัน ไอ้ ไอ้ลูกยางเหล็กกันโคลงนะครับมันดันอยู่ใต้เพลาตรงปีกนกครับมันจะฟิตมาก อันนี้เราต้องการงัดนะครับงัด นี่งัด งัดถึงรู้ครับ นะ นะหลวมครับ หลวม ป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ย หลวม ลูกหมากล่างหลวม งัดแล้วดังป๊อกนะ กล้องมี มองไม่สนิท ย้อนแสง ย้อนแสงเนี่ย อ่ะ นี่ ดูนี่นะ เนี่ย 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 นี่ วิ่งป๊อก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 นะ นี่ ป๊อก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 นะ ปัญหาโลกแตกนะ บางทีเหล็กกันโคลงมันยันปีกนกแล้วรุ่นนี้ จะจะ เราจะไม่รู้นะ งัดล้ออะไรก็ไม่รู้นะ พองัดปีกนกเท่านั้นเลยครับ เนี่ย งานงอกเลยครับก็จะหาเจอนะ เนี่ยค่อยๆหานะ บางคนเปลี่ยนช่วงล่างเป็นหมื่นไม่หายครับ เพราะว่าการเช็คช่วงล่างมันยาก ถ้าบางรุ่นรถกระบะก็ต้องทะแยงนะ บิดล้อทะแยงมันถึงจะรู้นะครับบางทีก็บิดซ้ายบิดขวาไม่รู้บางทีต้องทะแยงขึ้นทะแยงลงมันอาการหลวม ตกหลุมของแต่ละ พื้นที่มันไม่เท่าไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็แถวบ้านข้างซ้ายหลุมเยอะก็เปลี่ยนจากคันชักข้างซ้ายนะ บางคนคันชักข้างขวาไอ้บ้านเป็นหลุมข้างขวาก็เปลี่ยนแต่คันชักข้างขวาครับ มันจะพังเพราะหลุมเนี่ยแหละครับถ้าทางเรียบๆก็ไม่ค่อยพังนะ ปัญหาโลกแตกนะก็ บางทีก็ บางคนก็เปลี่ยนหมด เปลี่ยนหมดก็มันหลายตังค์นะครับก็ ก็จะเจอปัญหานะครับปัญหาโลกแตกต้องค่อยๆหานะครับ